ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ พอดียายจินจะไปน้ำตกอีกที่หนึ่งน้ำตกตราดม่าน พอดีมานั่งรอเพื่อน เห็นเขาทำอะไรเลยเข้ามาถามเขานะคะ เขาเรียกว่า ภาษาเนี่ยเขาเรียกว่า ภาษากลางว่าวิดน้ำหาปลานะคะ คิดว่านะภาษาเหนือก็ก้อนบวกนะคะ อุกำเมืองบอกว่าก้อนบวก เป็นวิธีการทำวิดน้ำหาปลานะคะ เป็นเป็นหนองเล็กๆนะคะ ยายจินก็เออแปลกดีก็ยังไม่เคยเห็นสักทีก็เลยอยากก็ขออนุญาตเขานะคะ เพื่อทำคลิปนะคะเออมันก็เป็นบ้านๆดีนะคะยายจินว่าเออมันก็เป็นวิถีชาวบ้านที่เขาทำกันดิบๆบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่าไม้นะคะ เป็นภูเขานะคะ เป็นยามเที่ยงนะคะ อากาศก็ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็แบบพอดิบพอดีนะคะ พออยู่ได้สบายๆอยู่นะคะ อืมท้องฟ้าก็ ก็ประมาณสลัวสลัวก็ไม่เชิงนะคะ ก็สลัวสลัวขมุกขมัวนิดหน่อย แต่ฝั่งโน้นก็ดูท้องฟ้าก็ยังแจ่มใสอยู่นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ยายจินมาทุ่งนาที่เป็นเป็นบวกเป็นหนองนะคะ ที่เขามีน้ำอยู่นิดหน่อย ชาวบ้านก็มาหาปลานะคะ ก็มีวัวมีควายตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวยายจินตั้งกล้องให้ดูก่อนนะคะ มีวัวมีควายอยู่ตรงโน้นนะคะ อยู่สองตัวนะคะ เขามาเลี้ยงอยู่ ที่แถวแถวป่านะคะ เออสองตัวมีสามตัวนะคะ มีวัวอยู่สามตัวนะคะ เด็กสมัยใหม่เขาจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าวัวควายเป็นตัวยังไง หลานยายจินไม่เคยเห็นเขาก็บอกนั่นตัวอะไรนะคะ ยายยายนั่นตัวอะไรเขาถาม เป็นวัวเขาไม่เคยเห็นในในตัวเมืองนี่ไม่ค่อยเห็นนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวยายจินจะไปน้ำตกรอเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนเขากำลังอุ้ยเขาไปเสริมสวยอยู่ เขาคนรักสวยรักงามนะคะ เพื่อนฤทธิ์อันนี้วิธีการหาปลาในชนบทนะคะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะยายจินก็ขออนุญาตเขา เขาก็โอเคอยู่นะคะ ก็เราก็ไม่เคยเห็นนะคะยายจินก็ไม่เคยเห็นสักทีนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง ตอนนี้เขาก็น้ำมันออกเกือบจะหมดเขาก็หาปลาในอยู่ในตมในโคลนนะคะ ยายจินมารอเพื่อนก็เลย ใช้เวลาในการทำคลิปนะคะ เออก็สวยงามอยู่ธรรมชาติก็เป็นอะไรที่เป็นชนบทวิถีชาวบ้านเขานะคะ ยายจินจะเดินไปรอบๆนะคะ เดี๋ยวก่อน มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นป่านะคะ ป่าละเมาะ เขาจะเอาวัวมาผูกกินหญ้าอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทุ่งนะคะเป็นทุ่ง ป่าละเมาะมีทุ่งด้วยนะคะ ถนนหนทางนะคะเดี๋ยวที่ยายจินจะไปน้ำตกตราดม่านนะคะ ไม่ได้ไปนานแล้วจะไปเซอร์เวย์ดูก่อนว่าเป็นยังไงจะได้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านว่าที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ นี่ยายจินก็หลบหลบรถหน่อยรถเป็นถนน สองคนนะคะผัวเมียอายุเยอะแล้วนะคะเขาก็มาหากินอายุหกสิบกว่าแล้วเมื่อกี้ถามเขานะคะ เขาก็จะหาปลา ก็มีรถสัญจรไปมานานๆก็มาคันหนึ่งนะคะ ยายจินก็เอ้ยมาส่องเขาหน่อย มาส่องเขาหน่อยนะคะ เขาขยันนะคะ อายุหกสิบกว่าแล้วขยันอยู่แข็งแรงนะคะเพราะว่าคนชนบทอายุหกสิบกว่าเขาจะ ชินกับการ หากินใน บ้านๆเขานะคะหาปลานะคะ ยายจินยายจินก็ยังไม่เห็นปลาเขานะคะเขาอยู่ในกระถางนะคะ นี่โอ้ยขยันแข็งแรงนะคะ เป็นยายจินไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยทำเขาเก่งปอดเขาถ้าจะดีนะคะ เพราะว่าทำงาน ถือว่าเป็นทำงานที่ว่า ต้องใช้ กำลัง ต้องมีความแข็งแรงในการทำนะคะไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะคะเป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ โอ้ยตักกันผ่องเตอแม่มันแงนบินน้ำพอล้อปนบะฮู้แล้วเนี่ยเป็นไผ่นั่นน่ะบินน้ำพอน้อยหนู เนี่ยเขาก็ช่วยกันนะคะ เป็นคลิปที่ยายจินก็เออโดยบังเอิญนั่นแหละมาเจอก็ยังไม่เคยเห็นนะคะก็เลยมา ลองทำดู ก็จะเอาน้ำออกจากที่เขากั้นกันนะคะเอาเป็นดินมาปั้นปั้นเป็นคันนะคะ ไม่ให้น้ำข้างนอกไหลเข้ามาข้างในแล้วเขาก็เก็บปลาเก็บหอยกุ้งปูปลานะคะ เป็นวิธีวิทน้ำออกจาก หนองในในในหนองนะคะทางบ้านนอกเขาเรียกว่าหนอง เขาก็จะหาปูหาปลาในตมในโคลนนั่นนะคะ นี่ปลอดสารพิษนะคะนี่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ เมื่อกี้ก็มีหลายคนเขาก็กลับไปทานข้าวกลางวันที่บ้านนะคะนี่นี่อีกเมื่อกี้มี เอาไปละเป็นกระถางน่ะกลับไปแล้ว นะคะ อืมท้องฟ้าก็แจ่มใส นานๆก็มีรถมาคันหนึ่งนะคะเนี่ย
อ่ายังมีอยู่เนอะ
อืม เปิ่นถามเขาเขา เปิ่นตักตายมาเนาะ
ฮะ
มาทำคลิปมาถ่ายเปิ่นพอจะไปน้ำตกตาดม่าน
อ๋อจะไปพุ่น
เออรอเปื่อนกินข้าวอยู่
อ่า
ไปไหนมาเจ้านั่น
ไปเอาไอ้ฮอตหญ้าไอ้
เออ
สวนมัน
มาหันสักเตือเปิ่นเนี่ยจะอีเออก็เลยถ่ายพอ
อ่า <laughs>
อืมสองคนตายายเขาขยันนะคะเนี่ย
สมัยเออสมัยแต่ก่อน ว่าสมัยแต่ก่อนเฮ็ดสินี้นะ
เออเนาะสมัยเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนก็เนี่ยจะอีละ
มีอยู่นะป้าเนี่ยน่ะหลายอยู่เนาะ
อืม
แต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ
อืมป่าน้อย
อ่า
ก็พอได้กินนะคะเพราะว่าภาษาชาวบ้านเราเขาก็จะทำแบบนี้แหละหากิน ก็บางวันคงไม่ได้จ่ายตังค์นะคะเพราะว่า ผักอะไรเขาก็จะปลูกปลาปูหาเขาจะหาเองข้าวเขาก็ทำนาไว้พริกเกลือเขาก็เตรียมไว้หมดละ สบายมากโควิดมานี่สองคนตายายนี่ย่อหอย่อหอเขาบอกว่าอย่าห่วงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะยายผู้หญิงเขาก็แข็งแรง โอ้มาเลาะไปจ้านั่นนะปิตาเอ้ย ปิตามีสวนอยู่แพ่อี เนี่ยเจอคนรู้จักกันนะคะเขาก็ทักทายมาภาษาคนบ้านนอกเขาก็ทักทายกันหมดนะคะ ห่างไกลโควิดนะคะต้องไปเที่ยวที่ไม่มีคนเยอะเดี๋ยวยายจินจะไปเที่ยวน้ำตกตาดม่าน เขาบอกไม่มีคนไม่เป็นไรใจเราสู้นะคะ อืมยายจินก็ เจอคนรู้จักกันทักทายกัน ยังเลยจ้าช่องยายจินพาดูพาทำนะคะฝากพี่ตาไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ตาไปกดให้จิม จ้องยายจินพาดูพาทำภาษาไทย ขอบคุณเจ้าขอบคุณหลวงหน้า เนี่ยไปจะอันน่ะมันอยู่บ่ได้มันก็ใกล้แน่ ไปแอลที่คนมันมีน่ะ รอเปื่อนอยู่ เจอคนรู้จักกันนะคะก็ทักทายกันนะคะคนบ้านนอกๆเราเนี่ยเขาจะทักทายกันนะถือว่าเป็นเรื่องปกติ ยายจินก็ส่องสองตายายเขาไม่พูดไม่จาก้มหน้าก้มตา นะคะ อากาศก็ดีนะคะไม่ถึงกับร้อนนะคะก็เย็นๆนั่นแหละเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแสงแดดตอนนี้ก็เริ่มเริ่มบดมืดๆมานะคะสลัวสลัวนะคะท้องฟ้า ยายจินก็รอเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังไปดูน้ำตกตราดม่านนะคะว่ามันจะสวยงามหรือว่าเป็นยังไง ถามเขาแล้วเขาว่ามันไม่ค่อยมีคนนะคะ เออยายจินก็เลยมาแวะรอเพื่อนก็ทำคลิปไปนะคะ บ่นไปพูดไปนะคะพาดูพาทำตอนนี้ดูอยู่พาทำยังไม่มีนะคะยายจินก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะคะมีอะไรยายจินก็จะพยายามนำเสนอท่านผู้ชมผู้ฟัง มีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็จะพยายามพัฒนาไปนะคะ ปกติยายจินเป็นคนพูดไวเสียงก็จะแข็งๆไม่ค่อยนุ่มนะคะเป็นคนห้าวๆ พูดไวทำไวเสียงดังนะคะก้องเก้งก้องเก้งตุ้มตุ้มตุ้มเพราะว่าอยู่กับคนแก่ยายจินต้อง ต้องรีบอ่ะต้องมี active ต้องทำอะไรไวๆเพราะ เผื่อเขาบางทีก็มีสำลักข้าวอะไรก็ต้องช่วยเหลือเขาต้องต้องรีบต้องเร็วต้องว่องไวนะคะ ยายจินต้องแอบมารถมาอีกคันหนึ่งละนานมาทีนานมาทีนะคะรถมอเตอร์ไซค์ เป็นถนนนอกหมู่บ้านนะคะ ดูมุมโน้นเพื่อนยายจินรู้สึกจะมาละ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอฝากท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า